หลังจากที่ปิดฉากฤดูกาลนี้เป็นไปได้อย่างสวยงามด้วยการจบอันดับที่ 9 และทะลุเข้ารอบรองชนะเลิศฟุตบอล FA คัพสำหรับสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดบวกกับการปิดฉากนัดสุดท้ายที่ชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป 2-1 ก็นับว่าเป็นการพัฒนาศักยภาพของสโมสรออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมและประสบความสำเร็จมากกว่าเดิมจากผลงานเมื่อเปรียบเทียบกับซีซั่น 2011 โดยภาพรวมของสโมสรแห่งนี้ต้องยอมรับว่าเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่มีแฟนบอลเข้าชมอย่างต่อเนื่องตกนัดละไม่ต่ำกว่า 10,000 คนเลยทีเดียว โดยสรุปยอดรวมของซีซั่นที่ผ่านมามียอดผู้ชมรวมทั้งสิ้น 136,578 คน เป็นรองแค่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดและ SCG เมืองทองยูไนเต็ดเท่านั้น ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากการก่อสร้างสนามซึ่งเป็นรังเหย้าใหม่อย่างยูไนเต็ดสเตเดียมทำให้การเล่นในบ้านของทีมเชียงรายยูไนเต็ดกลายเป็นทีมที่น่ากลัวสำหรับทีมเยือนที่บุกมาที่สนามแห่งนี้ โดยในแมตช์แรกพวกเขาเปิดสนามยันเสมอกับทีมแชมป์อย่าง SCG เมืองทองยูไนเต็ดไปได้นับว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดเลยทีเดียว สำหรับในส่วนของผลงานกุนซืออย่างสเตฟานโน คูกูล่าที่พาทีมจบอันดับที่ 9 นั้นก็ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่งกับการชนะ 11 เสมอ 11 และแพ้ 12 เกม โดยผลงานในบ้านนั้นเก็บชัยชนะไปถึง 9 เกมจากชัยชนะทั้งหมด 11 นัดของทีม ซึ่งแม้ผลงานจะไม่ดีในนอกบ้าน แต่การเล่นในบ้านอย่างยอดเยี่ยมก็เป็นสิ่งทดแทนที่สำคัญที่ส่งให้ทีมทีมนี้จบในอันดับเลขตัวเดียวได้สำเร็จ ขณะที่ทางฝั่งของนักเตะที่น่าสนใจและโชว์ฟอร์มได้ดีในฤดูกาลที่ผ่านมานั้นคงจะหนีไม่พ้นนันทวัฒน์แทนโสภาศูนย์หน้าประจำทีมที่ยิงไปทั้งสิ้น 8 ประตู ซึ่งแม้จะเป็นสกอร์ที่ไม่เยอะมากแต่ก็มีส่วนสำคัญในการจ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูอย่างเป็นกอบเป็นกำเช่นกันซึ่งแม้จะมีอาการบาดเจ็บจนทำให้ไม่สามารถลงสนามช่วยทีมในบางครั้งได้ก็ตามรวมถึงผู้เล่นที่คว้าตัวเข้ามาในเลกที่ 2 อย่างเกรกเอ็นโวโคโลและวิกเตอร์อิกโบเนโฟสองผู้เล่นชาวอินโดนีเซียที่โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนทำให้สโมสรเชียงรายยูไนเต็ดต้องการจะซื้อขาด 2 นักเตะรายนี้มาร่วมทัพในปี 2013 เลยทีเดียว นอกเหนือจากนั้นภายใต้ความสำเร็จของเชียงรายยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้แฟนบอลคงจะไม่ลืมความประทับใจในแมตช์ที่ทีมสามารถเอาชนะทีม EC เพื่อนตำรวจไปได้ส่งผลให้ทะลุเข้ารอบรองในศึกมูลนิธิไทยคม FA ครับรวมถึงแมตช์เปิดสนามใหม่ในเลกที่ 2 พบกับ SCG เมืองทองยูไนเต็ด และปิดท้ายซีซั่นในบ้านด้วยการเอาชนะแชมป์เก่าอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 2-1 นั่นเอง ส่วนนัดที่ต้องบอกว่าผิดหวังมากที่สุดคงจะหนีไม่พ้นแมตช์ที่พวกเขาเปิดบ้านพ่ายให้กับ 3 ทีมอย่าง TOTSC Army United และ BC เทโรศาสนะด้วยสกอร์ 0-1 ทั้ง 3 เกมนั่นเอง ความสำเร็จที่ได้รับในฤดูกาลนี้ภายใต้งบประมาณกว่า 70 ล้านบาท นับว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากมองภาพรวมของนักเตะแล้วยังคงสามารถใช้งานได้ต่อไปในหลาย ๆ ปีต่อจากนี้ และที่สำคัญทางสโมสรก็จะพยายามพัฒนาและผลักดันในส่วนของการประชาสัมพันธ์ และการส่งเสริมในเรื่องต่าง ๆ ภายใต้การบริหารงานของมิติติยภัยรัตน์ประธานสโมสรต่อไป เพื่อทำให้ทีมเชียงรายทำผลงานที่ดีขึ้นต่อจากนี้ในซีซั่น 2013 ต่อไป